ด้านมูลถ่ายมา
พอฉะนั้น
สองไม่ไป ถูกมาแต่เขาว่า
ทุบลงไปพี่คัน ทุบเลย หมาจะเห่า
ญาติหมามึง ไอ้เนี่ยบังหัวนะ
สี่เมตร
สี่เมตร
นี่นะจากนู่นมานี่นะ
รัศมีวงกลมเลยสี่เมตร
ก็ต้อง เดือนเนี่ยประมาณนี้แหละ เพราะว่าดูลักษณะดินแล้ว ทำไมมันจะ ปลูกใต้ดินมันจะ
ยังบานนะครับจะไปพอได้
จะเป็นหลุม
พี่ทัศน์นั่งลงหน่อย
บ่อเป็นบ่อ
ต้องลงไปอยู่ในหลุมนะพี่
เขาเป็นผู้ใส่ใส่พร้อม พร้อมมาต้องใส่บินหน้าเพ่ เดี๋ยว
ตัวนี้มีโอกาสที่จะลงมาครับ เพราะว่า ดินมันขึ้นมาที่นี่เนาะ แล้วเนี่ยมันเป็นโพรงเหรอ
โป่งเป็นองค์คนเนาะ
เป็นโพรงเข้าไปไง ดินพวกนี้มันเป็น เนี่ยมันเป็นโพรงหมดเลยเหรอ มันเหมือนกับตุนอย่างพุทธเนี่ย
แล้วมันเป็นรูๆเงี้ยเต็มเลย
มันเป็นรูพรุนหมดเลยไงเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเป็นรูเป็นรูเป็นรูเข้าไปเนี่ยเพราะมันน่าจะมีสัตว์
เจาะอยู่
เจาะ
แค่นี้มันทำให้ดินทรุดขนาดนี้เลยเหรอพี่มันดูก็ไม่ถึงสิบรู
ดูก็รูมันถี่เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม ข้างในเราเราไม่เห็นไงว่าข้างในเป็นยังไงไง
มันก็เหมือนนั้นนั่นน่ะอย่างเงี้ย หญ้าค้าน่ะ
ด้านล่างด้านล่าง
ลุ่มปุ่นนะบอกเกี่ยวก็ต้องปุ่นต้องลุ่มปุ่นเท่
โอกาสมันก็อาจจะเป็น
อยากเห็นให้มันรุดใช่ไหมเอาไม้สอดเข้าไปเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเห็นไหม
อืม
มันเปื่อยหมดแล้วเนี่ยเนี่ย
แต่ก็ไม่เป็นอันตรายเพราะว่าเรา
เนี่ย เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
อืม
เห็นไหมเป็นจอมปลวกไงข้างในเนี่ย ตรงนี้เป็นดินจอมปลวกไง
ตรงนี้จอมปลวกข้างบน
เป็นดินจอมปลวกมันก็ร่วนไง
ดินร่วน
เนี่ย
โอเค
ดินนี่ดินนี่เหมาะนี่
ลุงนี่คืออะไรเนี่ยลุง
อืม
ลุงว่าสี่สิบกว่า
กับตีบ้านหมู่เจ็ดเนี่ยหมู่เจ็ดกับจีเอี้ยมันว่านะ
เคยมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อน
บอกเคยสักที